สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 18 นะคะ กันยายน พ.ศ. 2565 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่คิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญหมายถึงการได้รับข่าวดีนะคะนะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ คิงเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่หรือบางคนคิงเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกพ่อค้าวานิชนั่นเองนะคะ สามดาบช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะกันการมีปัญหามีข้อขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันทัศนคติความคิดเห็นนะคะ ที่อาจจะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ หรือไพ่สามดาบเนี่ยมักจะเป็นปัญหาเก่าๆนะ ที่เราอาจจะรู้สึกว่ายังเคลียร์ยังสะสางยังจัดการไม่เสร็จนะคะ Magician นะคะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ Magician หมายถึงไพ่เป็นไพ่ของผู้รู้นะคะ ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะคะ ชอบศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับการเรียนภาษานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะไพ่ Magician นะคะนะเรียกว่าชาววันอาทิตย์นะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาปัญหาสิ่งต่างๆ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์และคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะ ให้ใช้สติปัญญานะคะ ในการคิดในการแก้ไขปัญหานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะชาววันอาทิตย์หาเงินเก่งนะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกหัวใจกันบ้างเท่านั้นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะช่างเลือกด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะ ใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอดทางเดินหายใจนะคะ เจ็บหัวใจนะคะ ใจวิววิวเจ็บแป๊บๆที่กลางทรวงอกอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะสี่ดาบนะสี่ดาบช่วงนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะหรือสี่ดาบนะคะเป็นไพ่ของการรอคอยรอเวลารอโอกาสรอสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าให้ใจเย็นๆนะคะช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข4มีเลข5มีเลข3และเลข1นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้านี่ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องขยันต้องอดทนนะคะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ8ดาบนะคะปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ8ดาบบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ามืด8ด้านนะหรือว่า8ดาบอาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะคะปิดหูปิดตาบ้างค่ะไม่ต้องไปรับรู้ในทุกเรื่องนะคะไม่ต้องไปคิดทุกอย่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นพอนะคะ7ดาบนะคะวันนี้การงานนะคะดูเหมือนต้องเร่งๆรีบๆแข่งขันกับเวลานะคะหรือการงานนี้ต้องดูในเรื่องของตัวเลขเอกสารให้ดีนะคะเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนะคะอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้กับใครนะคะดูให้ดีอ่านให้ดีก่อนนะคะรวมถึงไพ่7ดาบนะบางคนนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆนะคะบางคนนี่เรียกว่าการงานต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดได้นะคะต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะบางอย่างตรงเกินไปก็ไม่ดีนะคะนะเรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของไหวพริบด้วยนะคะการงานวันนี้เรียกว่าการงานค่อนข้างจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะบ่นไปทำไปนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันจันทร์นะช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะจับแพะชนแกะอีลุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะแต่ถามว่ารอดไหมรอดแบบบุดหวิดค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะชาววันจันทร์นะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจับได้นะคะ7ดาบ8ดาบนะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับความรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะได้นะคะหรือใครที่มีปัญหากันอยู่ทะเลาะกันอยู่อันนี้ยังคาราคาซังรักๆเลิกๆนะคะยังตัดกันไม่ขาดค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันจันทร์นะคะวันนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะฟกช้ำดำเขียวการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะคะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องท้องมดลูกนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ Judgment นะชาววันจันทร์ได้ไพ่ Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำดีหลุดพ้นรอดพ้นนะคะนะเรียกว่าทุกๆอย่างเกิดจากการกระทำและพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะคะชาววันจันทร์ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะดูเหมือนชาววันจันทร์จะมีในเรื่องของการติดสินบนนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะเรียกว่าโชคลาภมีนะคะแต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะมีเลข0มีเลข7 มีเลข 8 และเลข 7 นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารสองไม้เท้าสองไม้เท้าหมายถึงการได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือสองไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะนะเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ YouTube Facebook นะคะ TikTok นั่นเองนะคะสองไม้เท้าจะเรียกว่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะหรือว่าในวันนี้อาจจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามี buddy นะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะห้าไม้เท้าการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างทัศนคติและความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะความไม่เข้าใจกันอาจจะเกิดขึ้นนะคะคิงดาบนะคะเรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำในวันนี้นะคะหรือบางคนทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานอาจจะมีบ้างความเกรงๆความกังวลนั่นเองนะคะวันนี้นะคะใครที่รอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญานะคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินชาววันอังคารนะการเงินเรียกว่าหาเก่งนะคะขยันอดทนหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะการเงินในวันนี้เรียกว่าจะได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะโชคลาภลอยก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะชาววันอังคารความรักไม่โดดเด่นนะคะวันนี้ต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะคะทำให้ความรักอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะในช่วงนี้พูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะต่างคนต่างก็เครียดในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนอนาคตให้กับตัวเองมากกว่านะคะสุขภาพชาววันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะฟกช้ำดำเขียวค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะไพ่ Tower นะคะ Tower วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะและไพ่ Tower นี่ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะนะเรียกว่าอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะชาววันอังคารบางครั้งเป็นคนที่พูดจาตรงผงผางนะคะมะนาวไม่มีน้ำนะคะเรียกว่าวันนี้ใจเย็นลงนิดนึง soft ในเรื่องของคำพูดลงหน่อยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากออนไลน์ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข2มีเลข5และเลข1นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะมีโชคไม่เยอะนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธไพ่5เหรียญเลยนะ5เหรียญเป็นไพ่ของความอิดโรยนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงอ่อนเรียกว่าแขนขาไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะเรียกว่าไพ่ใบนี้นะคะ5เหรียญเหนื่อยกายเหนื่อยใจกันเลยทีเดียวนะคะ เด็กถือเหรียญช่วงนี้ชาววันพุธต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะสิ่งที่คาดหวังเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ The Sun นะคะเรียกว่าช่องนี้ยังมีช่องทางยังมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงไพ่ The Sun เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาของคนรอบข้างนะคะรู้จักคนเยอะนะคะเพื่อนฝูงเยอะนะ The Sun นะคะนะสิ่งที่คาดหวังเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้เพียงแต่ว่าตัวเราอย่าท้อแท้นะคะอย่าเหนื่อยเสียก่อนนะคะกับระยะทางนะคะวันนี้นะคุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ส่วนการเงินนะคะชาววันพุธนะมีโชคจากเด็กจากกุมารมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาการเงินช่วงนี้เรียกว่าบางคนนี่เหนื่อยเลยทีเดียวนะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเหมือนกันนะคะเรียกว่ารู้จักเก็บประหยัดอดออมด้วยนะคะชาววันพุธเป็นคนที่ใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้มีบ้างนะเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นั่นเองนะคะคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะหรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเท้าข้อเข่านะระมัดระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงกันด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะชาววันพุธไพ่ The World นะ The World จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือว่าเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะชาววันพุธต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะเรียกว่าบางครั้งชาววันพุธก็น่าชื่นอกตรมเหมือนกันนะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข5มีเลข1และเลข9นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะไพ่ The Star นะ The Star นี่เรียกว่าโลกส่วนตัวสูงนะคะรักสันโดษชอบอยู่เงียบๆนะคะชอบอยู่กับธรรมชาติป่าเขานะคะนะหรือว่าบางคนนี่เรียกว่าไพ่ The Star นะช่วงนี้นะคะฉันอยากจะไปพักผ่อนนะคะฉันอยากจะไปผ่อนคลายนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานที่ดีนะคะโอกาสดีๆนะคะหรือว่าการได้รับข่าวดีการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะนะไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะนะหรือใครที่รองานอยู่คุณจะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานั่นเองนะคะราชินีดาบนะคะต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะเบื่อจะเซ็งนะคะแต่ด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะราชินีดาบเนี่ยเรียกว่าเป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะนะเป็นคนที่เรียกว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะการงานมั่นคงดีนะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะการเงินนะคะเรียกว่าวันนี้การเงินไม่ติดขัดนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคนะคะ หรือว่าการเงินวันนี้ชาววันพฤหัสอาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะ ซื้อข้าวของใหม่นะคะ ซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่นะคะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่นั่นเองนะคะ เรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมนะคะ ขยับขยายกิจการธุรกิจนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักช่วงนี้มีคู่ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ รักไปเหงาไปนะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณโฟกัสไปในเรื่องของการงาน การเรียนอนาคตความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ ชาววันพฤหัสนะ สองถ้วย สองถ้วยหมายถึงไพ่ของความรักนะคะ สองถ้วยนี้เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวดีนะ หรือว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆ โอกาสดีๆมาให้นะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ เรียกว่าความรักยังแฮปปี้ยังมีความสุขดีอยู่นะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข2 มีเลข7 มีเลข1 และเลข1นะคะ สำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไพ่ลื่น ชาววันศุกร์นะคะ ไพ่สองดาบ สองดาบนะคะชาววันศุกร์วันนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะ การเซ็นสัญญาข้อตกลงนะคะ หรือว่าสองดาบเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ได้นะคะ สเตนนะคะ คนเก่งคนแกร่งเข้มแข็งบุกลุยสู้นะคะนะ รวมถึงนะคะ ชาววันศุกร์วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าค้างคาใจตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดนะคะ บางคนนี่เรียกว่าวันนี้อาจจะเจอกับลูกค้าเคสยากๆนะคะ คนที่เขามีอีโก้สูงนะคะ คุณต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะคะ ในการเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ อย่าใช้พละกำลังหรือว่าอารมณ์นะคะ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ คิงถ้วยนะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ แต่การงานวันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะงานหนักกันเลยทีเดียวนะคะนะ เรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องเข้มแข็งนะคะ การงานค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะ ชาววันศุกร์ไม่ชอบทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ ชอบทำงานคนเดียวมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันศุกร์วันนี้นะ ดูเหมือนการเงินบางคนอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ อยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ หรือใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะนะความไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่าพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูเท่านั้นเองนะ หันมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะพาไปเรียกว่าพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนเข้ามาจีบนะ มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาพูดมาคุยแต่คุณไม่กล้าเปิดใจให้กับใครนะคุณกลัวผิดหวังคุณกลัวเสียใจนะคะ ลองเปิดใจดูนะรักดีๆยังมีเข้ามานะคะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ สายตาความดันไมเกรนนะคะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนิ้วล็อกนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ Magician Magician เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะคะนะ Magician หมายถึงการไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะไม่เกินความสามารถของคุณนะคะและ Magician นะอาจจะเกี่ยวข้องกับภาษานะคะหรือวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งดีๆนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะตัวเลขจากหมอดูตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข2มีเลข8และเลข5นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ8ไม้เท้า8ไม้เท้าหมายถึงช่องทางลู่ทางโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะบางคนนี่เรียกว่า8ไม้เท้านะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะการงานเยอะนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่อยๆจัดการเรียงลำดับนะคะขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานด้วยนะคะสามเหรียญจะมีในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการเจรจาข้อตกลงนะคะการหยิบยื่นข้อเสนอสิ่งต่างๆนะคะหรือไพ่สามเหรียญเนี่ยถ้าในเรื่องของการค้าขายยังมีลูกค้าบอกต่อลูกค้าปากต่อปากลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ Devil นะชาววันเสาร์นะคะวันนี้อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะรวมถึงไพ่ Devil เนี่ยบางคนปล่อยเงินกู้บางคนจะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆธุรกิจสีเทาๆนะคะบางคนเป็นเท้าแชร์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือถ้าค้าขายนะคะอาหารของกินก็สามารถที่จะทำได้นะคะ Devil นะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันเสาร์โชคลาภมีเข้ามาด้วยนะคะวันนี้การเงินหาเงินเก่งนะคะแต่ก็ใช้เก่งนะชาววันเสาร์ใจใหญ่สายเปย์นะคะรอบคอบในเรื่องของการเงินเอาไว้บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะข้าวใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวนะคะชาววันเสาร์ถ้าในเรื่องของความรักนี่แฮปปี้นะคะมีความสุขดีนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนคบมีคนคุยนะคะแต่สถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าบางคนมีดวงของการได้พบรักในสถานที่อโคจรในสถานที่กลางคืนนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะเรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะหรือว่าบางคนอาการแห้งอาการมึนเมานั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ6ดาบนะคะ6ดาบเรียกว่ามีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลหรือเดินทางไปไหนช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของฟ้าฝนดินฟ้าอากาศด้วยนะคะ6ดาบเป็นไพ่ที่ดีนะคะกาลเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 8 มีเลข 3 และเลข 5 นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ